สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ทะลวงไส้ทะลวงป่ากล้วยนะครับ เอา โอ้ Komatsu PC 130รุ่น 10M0 โอ้ ป่าละเมาะน้องเล่นป่าละเมาะป่าละเมาะวะเนี่ย อ๋อ ป่าละเมาะพี่น้องเอา จัดเต็มให้ดูเลย โอ้ นี่เป็นตัวท็อปเลยครับนะ แต่ว่าถ้ามันจะมีกระบอกไฮดรอลิกนะครับที่ว่ากลับกันตัวดึงบุงกีนะ เป็นตัวใหม่ครับเหมาะสำหรับงานเลนนะงานเลนพี่น้อง กระบอกไฮดรอลิกตัวนี้นะตัวดึงบุงกีนี่ จะสลับกันมาอยู่ข้างบนครับ เพื่อไม่ให้โคลนหรือว่าอะไรเข้านะเวลา ล้วงน้ำหรือว่าเล่นโคลนลึกๆครับ เป็นทำมาใหม่นะครับรุ่น 10M0 แล้วจะเลือกครับนะแล้วแต่ลูกค้าหรือว่า FC จะชอบ 13 ตันครึ่ง SAA CD 95 LE-5 นะครับเครื่องยนต์ ของเขาหัวฉีดไฟฟ้า อ๋อ เอ๊ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่า เรียกป่าอะไรนะเคลียริ่งครับ ไม่ได้หนักอะไร เป็นงานเบาๆครับตรงนี้ นี่กล้องหลัง กล้องหลังนี่ยังชัดเจนนะครับ บุงกีใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้ ควานออก เอา ถอนรากถอนโคนไหมน้อง เอ้ย เอ๊ะเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยเป็นวัชพืชนะน้องวัชพืช วัชพืชเฉยๆ โอ้แรงดีครับ97พลังม้านะ สูงสุดเนี่ย วัดรอบเครื่อง 2,200 รอบต่อนาที จัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม งานเคลียริ่ง สนใจบางกอกโคมัตสึเซลครับ3 ล้านมีทอน อ๋อ คนขับแกจัดเต็มเลย boom arm นี่เชื่อมนอกเชื่อมในครับ แล้วก็ยาว7 เมตร 6ฮึบ เอ๊ะบันท้ายไม่กระดกเลย ไวแท็ก70 เซนนี่เหลือเฟือครับ โอ้เอวใหญ่ เมื่อกี้นี่เชื่อมแนวยาวครับ เรียบร้อยโอ้ตัวนี้เป็นบ่อครับ Roller 7ตัวเชียวนา carrier 1ตัวครับ ก็โอเคครับนะถือว่าการทำงาน ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับ นะชุดแพนี่กระทัดรัดดีครับไม่เยอะนะแต่ใช้งานไปนานๆก็ซ่อมบำรุงง่ายครับ ไม่เหมือนแพรุ่นก่อนครับนะรุ่นเก่าๆจะเยอะค่อนข้างจะซับซ้อนนะเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาอีกสำหรับ Komatsu ครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ตรวจสอบไฮดรอลิกเวลาอุดตันนะครับ ตัวเดินก็จัดจ้านอยู่แล้วครับสำหรับ M0 ประกอบเมืองไทยพี่น้องโตอยู่เมืองไทยแล้วก็เกิดอยู่เมืองไทย ชราภาพอยู่เมืองไทยแล้วครับงานนี้ ดูแลโดย J8 ได้ครับ ที่ชลบุรีครับประกอบ รอครับรอ13 ตันนิดๆเนี่ย10 ล้อแบกสบายครับ เอา เคลียร์ให้รอบนี่ถ้าเราทำงานลักษณะนี้เป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงละไม่ต่ำกว่า 1,500 เลยครับนะ 1,500 1,800 1,700แล้วแต่ เอา ต้นกระถินครับ ต้นกระถินนรงค์ ฮะไม่ใช่ครับ กระถินเฉยๆกับต้น เอ๊ะ ต้องขอบอกพี่น้องว่าเป็นวัชพืชนะครับเป็นวัชพืช นะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับ โตเร็วโตเร็วแล้วก็ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เอาเข้าโรงไฟฟ้าได้ ทำถ่านไม่ได้นะเผาถ่านไม่ได้พี่น้องนะครับก็เคลียริ่ง โตเร็วครับโตเร็ว นั่นก็ไม่เป็นไรนะเคลียริ่งงานลักษณะนี้ โอ้ดูทรง บึกบึนดีครับนะบึกบึนดี เวลาเดินก็มี safety นะครับ safety มีระบบออด เตือนให้คนอยู่รอบๆนี้ครับนี้นะ รถขุดก็เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับบางทีเหยียบเหมือนกันนะ เคยมีข่าวเหมือนกัน <laughs> เหยียบ คนได้เหมือนกันนะงั้นจะต้องระบบ safety ต้องดีครับจริงๆคนขับต้องใส่ belt ด้วยครับนะ แล้วก็ต้องใส่รองเท้าหัวเหล็ก รองเท้า safety ใส่หมวก ใส่แว่นนะครับ เพื่อ safety ถ้าเป็นระบบญี่ปุ่นนี่จะเข้มงวดมากครับเข็มขัดนิรภัย โดยเฉพาะรถเกี่ยวข้าวนะรถเกี่ยวข้าวต้องมีครับ ต้องมี belt ให้นะ โอ้อาจจะมีงูเหลือมนะนี่ โอ้ยหญ้า อย่างนี้ปลาสลิดชอบครับนะ ปลาสลิด ปลาสลิดนี่ น่าจะมีน้อง ถ้าเลี้ยงนี่น่าจะเยอะนะ เป็นปุ๋ยแล้วงานนี้ครับ ล้างไปในตัวเลย เสียงดังเงือกเงือกนะครับ ปั๊มอย่างเดียว เครื่องยนต์นิ่งดีครับ SAACD 95 LE-5 ครับ ประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่น 8 นะครับ ใช้ไฟฟ้า อ๋อ เอ๊ะ เอาไว้ไหมต้นกล้วยนี่ เอ้ย เอาไว้นะ แหมเป็นกล้วยอย่างดีครับนี่ ไม่แน่ใจกล้วยอะไร โอ้ เอ้ย โอ้โห เคลียริ่งหญ้าออกครับ ขุดอย่างเดียวน้อง ก็ถือว่าโอเคครับ เร็วดี สนใจก็บางกอก Komatsu เซลส์ครับ หรือว่าเซลส์ใกล้บ้านท่าน หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ